โอ้โอ้ขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวเต็นท์ปลิวขึ้นไป เลยเดี๋ยวเต็นท์ปลิว นั่น
เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หวิดสลดก็ว่าได้นะครับเมื่อวานนี้ในงานวันเด็กแห่งชาติแน่นอนว่าทั่วประเทศเนี่ยมีการจัดกิจกรรมกันแล้วทุกๆปีเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับไม่เว้นปีนี้ครับที่จันทบุรีครับคลิปที่ทุกคนได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีครับมีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับทำการแสดงโชว์งานวันเด็ก ปรากฏว่ามีการใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยโปรยขนมจากฟ้าลงมาครับแต่ดูเหมือนว่าเฮลิคอปเตอร์จะบินต่ำไปครับแล้วในงานเนี่ยมีการกางเต็นท์นะครับ กันแดดกันฝนอยู่ในงานด้วยพอเฮลิคอปเตอร์บินต่ำเนี่ยลมมันแรงมากครับฮอเนี่ย ปรากฏว่าเต็นท์เกิดการยุบตัวครับ พ่อแม่หอบลูกหอบหลานวิ่งหนีตายกันเหตุการณ์นี้มีผู้รับบาดเจ็บด้วย จนกระทั่งมีการออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้นะครับจากเทศบาลเมืองท่าช้างครับแถลงข่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์เต็นท์ยุบตัวนะครับพร้อมกับแสดงความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยที่เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรีนายธวัชชัยจันทกิจนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าช้างพร้อมกับคณะผู้บริหารแถลงข่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์เต็นท์ยุบตัวในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เทศบาลมีการจัดขึ้นนะครับบริเวณลานอเนกประสงค์เนี่ยจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด รายครับเป็นเด็ก ห้า รายแล้วก็ผู้ใหญ่ สาม รายด้วยกัน หลังเกิดเหตุมีการนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาและแพทย์เนี่ยให้กลับบ้านได้แล้ว หก รายเหลืออีก สอง รายที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลองไปดูเหตุการณ์วินาทีที่เป็นเหตุการณ์ชุลมุนครับ
ว้าว โอ้ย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 ขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวเต็นท์ปลิวขึ้นไป เลยเดี๋ยวเต็นท์ปลิว คุณนะคุณอ่ะ คุณนะคุณอ่ะ
ทางเทศบาลมีการแถลงนะครับคุณผู้ชมบอกว่าสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากขณะที่เฮลิคอปเตอร์มาบินให้เด็กๆได้ชมเนี่ยมีลมกรรโชกแรงครับไปปะทะเข้ากับเต็นท์ครับทำให้เต็นท์เนี่ยมันยุบตัวลงมาทางเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมจะเยียวยาและก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยอย่างเต็มที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังเพราะว่าในงานเนี่ยมีเด็กเยอะผู้ปกครองก็เยอะนะครับถ้าสมมุติหลายคนบอกว่าถ้าเต็นท์ มันไม่ได้ยุบมันไปพันเข้ากับฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยโศกนาฏกรรมเลยนะครับก็หวังว่าปีต่อๆไปจะคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ